โรงเรียนที่นี่จะเรียนกันแค่ สี่ บล็อกต่อวันเท่านั้นนะคะ เริ่มแค่ สี่ วิชาใน หนึ่ง เทอม ใน หนึ่ง ปีก็จะเรียนแค่ แปด วิชาเท่า
เลยนะคะ แต่เมื่อเทียบกับ inter school ที่เมืองไทยแล้วแล้วก็ราคาต่างกันมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Wonder Mom Channel ค่ะ ชีวิตดีๆ ที่เลือกได้ by แม่นกนะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วค่ะ แล้วก็เป็น อี พี ที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามานะคะ อยากให้คุณแม่เล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆที่มาเรียนที่ประเทศแคนาดา หลักสูตรการเรียนการสอนของประเทศนี้เป็นอย่างไร รวมถึงค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้ในการส่งลูกหนึ่งคนมาเรียนที่ประเทศแคนาดา ในฐานะ International Student เนี่ยต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ วันนี้คุณแม่มีข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างครบถ้วนกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่ออัปเดตข่าวสารข้อมูล ติดตามกันอย่างตลอดตลอดกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแนะนำเมืองที่คุณแม่อยู่ ก็คือเมืองวิกตอเรียค่ะ ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของรัฐบริติชโคลัมเบียทางฝั่ง West Coast ของฝั่งตะวันตกของแคนาดานะคะ ติดกับซีแอตเทิลของสหรัฐอเมริกาค่ะ เมืองนี้อุณหภูมิน่าจะอุ่นที่สุดแล้วในแคนาดานะคะ ไม่ถึงกับติดลบหรือหนาวจัดจนเกินไป แต่อากาศจะดีมากๆค่ะ เพราะอากาศจะเย็นอย่างนี้ตลอดทั้งปี เมืองวิกตอเรียค่ะ เป็นเมืองหลวงของรัฐบริติชโคลัมเบีย ซึ่งเป็นเมืองที่น่าอาศัยอยู่มากๆเลยนะคะนอกจากจะไม่หนาวจัดแล้ว ผู้คนก็ยังอัธยาศัยดี เป็นเมืองที่มีความสะดวกสบายครบครัน เป็นเมืองที่มีความสวยงาม แต่มีผู้คนอาศัยอยู่น้อยมากแค่แค่ประมาณ สี่แสน คนเท่านั้นค่ะ ครอบครัวของคุณแม่นะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ มีแค่สี่คนพ่อแม่ลูก ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่เราให้ความสำคัญกับความต้องการของลูก และช่วยสานฝันของเขาให้เป็นจริงจาก อี พี ก่อนหน้านี้ค่ะ ได้เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าจุดเริ่มต้นความคิดที่เราเลือกที่จะส่งลูกมาเรียนที่แคนาดานี้ เริ่มต้นด้วยการวางแผนอย่างหนักค่ะ ทั้งการทำงาน กิจการธุรกิจที่เมืองไทยของคุณพ่อคุณแม่ การเรียนของลูกๆ การวางแผนทางด้านการเงิน และวิถีการใช้ชีวิตที่จะเปลี่ยนไปจากเดิม เพื่อจะได้มาใช้ชีวิตที่แคนาดาได้อย่างสมความตั้งใจ เส้นทาง หก ปีของพวกเราเริ่มต้นกันที่ปี สองพันสิบหก ค่ะ จากนั้นปี สองพันสิบเจ็ด พี่สแตมก็ได้เดินทางมาประเดิมเป็นคนแรก จากนั้นน้องอะตอมก็ตามมาในปี สองพันสิบเก้า และในที่สุดคุณแม่ก็ได้ย้ายมาอยู่กับลูกๆในปี สองพันยี่สิบ ตามแผนที่วางไว้ เอาละค่ะ ทีนี้คุณแม่จะเล่าให้ฟังว่าลูกชายคุณแม่ทั้งสองคนนั้นได้มาเรียนที่นี่ ด้วยการเข้าร่วมในโปรแกรม Saanich International Student Program ค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับเด็กอินเตอร์ที่ต้องการมาเรียนที่นี่ โดยทางโปรแกรมจะเป็นผู้ดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่จัดให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลเด็กต่างชาติ ประสานงานระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียนให้ รวมถึงจัดหา Host Family ให้ด้วยค่ะ ซึ่งทาง Host Family นะคะ ก็จะเปรียบเสมือนเป็นบ้านใหม่ของเด็กๆ โดยมี host เป็นผู้ปกครอง จัดหาอาหารให้ครบทุกมื้อ จัดห้องส่วนตัวให้ บริการ Wi-Fi ดูแลสุขอนามัยทุกอย่าง รวมถึงการซักผ้าให้ด้วย เหมือนกับเด็กๆได้พักอาศัยอยู่กับพ่อและแม่เลยค่ะ โดยเราจะต้องสมัครผ่านทางเอเจนซี่นะคะ ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่ได้รับการอนุมัติและมอบหมายโดยตรงจากทางโปรแกรมค่ะ ซึ่งคุณแม่บอกเลยนะคะว่าในประเทศแคนาดานั้น ในแต่ละรัฐจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันเลยค่ะ ที่คุณแม่จะเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นการศึกษาที่อยู่ในรัฐบริติชโคลัมเบียเท่านั้นนะคะ คุณแม่ขอเริ่มต้นที่จะแนะนำระบบโรงเรียนของที่นี่ให้ฟังอย่างนี้นะคะ ที่นี่จะแบ่งโรงเรียนออกเป็น สาม ระดับค่ะ เริ่มตั้งแต่ elementary school คือตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงเกรด สี่ middle school ค่ะ เกรด ห้า ถึงเกรด แปด high school ตั้งแต่เกรด เก้า จนถึงเกรด สิบสอง นะคะ ซึ่งทาง International Student Program ค่ะ จะเริ่มให้เด็กต่างชาติเข้าโปรแกรมได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีเต็มขึ้นไป นั่นก็หมายความว่าน้องจะมาเริ่มได้ที่นี่ก็น่าจะประมาณ Middle School เกรด เจ็ด หรือเกรด แปด ขึ้นไปค่ะ วันนี้คุณแม่เลยจะขอยกตัวอย่างในหนึ่งเขตการศึกษาของเมืองวิกตอเรียมาเล่าสู่กันฟังนะคะ นั่นก็คือเขตการศึกษา เอส ดี หกสิบสาม หรือว่า School District ที่ หกสิบสาม ซึ่งจะแบ่งย่อยออกเป็น สาม โซน แต่ละโซนก็จะแบ่งตามเขตย่อย พูดกันง่ายๆก็คือการเรียนในโรงเรียนใกล้บ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโซนซานิชนะคะ อยู่ใกล้เมืองวิกตอเรีย downtown ที่สุด ขยับขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นซานิชตันหรือเซนทรัลซานิช แล้วก็ขึ้นไปบนสุดเลยก็คือโซนนอร์ทซานิชนั่นเองค่ะ และคุณแม่ก็จะขอแนะนำให้ฟังกันไปทีละโซนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่โซนซานิชค่ะ ห่างจาก downtown วิกตอเรียแค่ประมาณ สิบสอง กิโลค่ะ ซึ่งก็จะมีโรงเรียนตั้งแต่ Elementary School Middle School และ High School นั่นหมายความว่าเมื่อเด็กโตขึ้นตามวัย เด็กๆก็จะย้ายโรงเรียนตามๆกันไป จากชั้นอนุบาล ไปประถม แล้วก็ไปมัธยม ในเขตซานิชเอง เด็กที่จบจาก Royal Oak Middle School ก็จะย้ายเข้าไปเรียนที่ Claremont Secondary School ต่อได้เลย โดยเป็นส่วนมากนะคะ แต่ก็อาจจะมีย้ายออกบ้างขึ้นอยู่กับว่ามีการย้ายที่อยู่หรือเปล่า โซนที่สองค่ะ คือโซนซานิชตัน ก็จะขยับขึ้นไปทางตอนเหนืออีกนิดหน่อยค่ะ ห่างจาก downtown วิกตอเรียประมาณ ยี่สิบ กิโล ก็จะมีโรงเรียนในเขตนี้ตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมัธยมเช่นกัน ซึ่งโรงเรียนที่เด็กอินเตอร์จะเข้าเรียนได้ก็คือ Bayside Middle School และก็ต่อเรียนไปที่โรงเรียนมัธยมปลายก็คือ Staley Secondary School นั่นเองค่ะ ส่วนโซนสุดท้ายในเขต เอส ดี หกสิบสาม ก็คือ North Saanich นะคะ ก็จะไกลออกไปทางตอนเหนือของเกาะค่ะ ขึ้นอยู่แถวแถวท่าเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปฝั่งแวนคูเวอร์ แล้วก็อยู่แถวแถวสนามบินวิกตอเรีย ห่างจาก downtown ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ซึ่งโรงเรียน high school ที่อยู่ในโซนนี้ก็คือโรงเรียน Parkland Secondary School นั่นเองจ้ะ เรามาเริ่มรู้จักการเรียนการสอนของ high school ที่นี่กันเลยค่ะ โรงเรียนที่นี่จะเรียนกันแค่ สี่ บล็อกต่อวันเท่านั้นนะคะ เริ่มแค่ สี่ วิชาใน หนึ่ง เทอม ใน หนึ่ง ปีก็จะเรียนแค่ แปด วิชาเท่านั้นค่ะ ดีไหมล่ะคะ ดังนั้นเด็กๆที่นี่จะมีเวลาหลังเลิกเรียนค่อนข้างมากค่ะ ทำให้เขาได้มีเวลาเข้าคลับหรือเข้าชมรมต่างๆมากมาย และได้มีเวลาในการพัฒนาความชอบของตัวเองได้มาก เพราะที่นี่ไม่มีเรียนพิเศษหลังเลิกเรียน ไม่มีโรงเรียนกวดวิชาอะไรเลยค่ะทำให้การเรียนการสอนของแต่ละโรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมาก จึงทำให้รัฐบาลสามารถใช้นโยบายการเรียนหนังสือใกล้บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง และอีกประเด็นที่คุณแม่อยากจะเน้นก็คือ ในบางรายวิชานะคะ เช่น math หรือคณิตศาสตร์ในระดับ high school เด็กๆจะมีทางเลือกในชีวิตด้วยนะคะ ก็คือในแต่ละชั้นค่ะ จะมี math class ให้เด็กๆได้เรียนในระดับตามความชอบหรือความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ให้พอดีกับตัวเอง มีถึง สาม เส้นทางเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เส้นทางสีม่วงค่ะ ก็จะเหมาะกับเด็กๆที่เกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อ math อะค่ะ ไม่ได้ชอบ math เลย แต่ก็ต้องมีความรู้ไว้บ้าง เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต โดยจะเรียนเริ่มจาก Workplace Math ที่ เก้า จนไปถึงเกรด สิบสอง นะคะ ส่วนเส้นทางสีแดงและเส้นทางสีเขียวก็จะ up level เข้ามาหน่อยนะคะ ความยากก็จะมากขึ้น เช่น เส้นทางสีแดงค่ะ ก็จะคือสำหรับเด็กที่มีความชอบเรียน math ในระดับกลางๆ แต่สามารถนำ math ไปใช้ยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ในขณะที่ตัวเองชอบ ส่วนเส้นทางสีเขียวค่ะ ก็จะเป็นเส้นทางเดินของเด็กๆ พวกที่เกิดมาเพื่อ math เลยนะคะ ชอบเรียนมาก ก็คือพวกนี้จะไปเรียนหมอเรียนวิศวะสถาปัตย์ เด็กเรียนทั้งหลายนั่นเองค่ะ ซึ่งในที่สุดแล้วในช่วงเรียนอยู่เกรด สิบสอง ก็สามารถนำ math ในระดับมหาวิทยาลัยมาเรียนก่อนได้เลยนะคะ เช่น Math หนึ่งร้อย หรือ Calculus สิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นระดับ Advanced หรืออาจจะสามารถเรียน เอ พี Math ได้เลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าวิชาเหล่านี้ค่ะ เด็กๆไม่ต้องเสียค่าหน่วยกิตในการเรียนในชั้นปีที่หนึ่งในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งก็จะช่วยในการประหยัดค่าหน่วยกิตไปได้อีกทางหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขาเรียนวิชาอะไรกันบ้าง ตารางที่คุณแม่เอามาให้ดูนะคะ เป็นของจริงเลยนะคะ ของทั้ง สาม โรงเรียนในระดับ High School ในเขต เอส ที หกสิบสาม ค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มวิชาที่เป็น Core Subject หรือวิชาหลัก แล้วก็กลุ่มวิชา Elective หรือวิชาเลือก ที่เด็กๆสามารถเลือกเรียนได้อย่างที่ตัวเองชอบเรียน ซึ่ง Core Subject ก็จะมีแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มวิชานะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษ วิทย์ คณิต แล้วก็สังคม ซึ่งมันก็ simple มากๆเลยใช่ไหมคะ และในกลุ่มวิชาหลักนะคะ ทุกโรงเรียนจะมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมากค่ะ แต่ในส่วนของ Elective นั้นจะมีมากมายมาเป็นกระบะให้เด็กๆได้เลือกเรียนกันเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละโรงเรียนก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเลือกโรงเรียนให้ลูกมาเรียนนะคะ ก็จะดูได้เลยค่ะว่าแต่ละโรงเรียนมี Elective ไปในทิศทางหรือแนวทางที่ลูกชอบหรือไม่ เช่น ถ้าลูกชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยี แอปพลิเคชัน ฟิล์ม ทีวี หรืออยากจะเป็นโปรกอล์ฟ ก็เลือกมาเรียนที่เครมอนจะเหมาะสมมากค่ะ หรือว่าลูกชอบไปแนวแนวทางที่เป็นสปอร์ต หรือเป็นกีฬาอาชีพนะคะ ปีนผากรีฑา หรือชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟ สแตนลีย์ก็น่าจะเหมาะสมมากๆค่ะ หรือจะชอบไปในทาง Automation Robotics ก็แนะนำให้ไปเรียนที่พาร์คแลนด์ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ จากที่ได้รู้จักวิชาเรียนกันไปแล้ว ก็มาดูกันค่ะว่าในแต่ละชั้นปีที่บอกว่าเรียนแค่ แปด วิชานั้น เขาเลือกเรียนยังไงกัน ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าเด็กแต่ละคนเรียนไม่เหมือนกันเลยค่ะ ตามความชอบของพวกเขานั่นเอง ก่อนอื่นเลยจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการจบ high school ของที่นี่จะใช้วิธีเก็บเครดิตหรือหน่วยกิตเหมือนในมหาวิทยาลัยเลยค่ะ โดยจะเก็บในช่วงของเกรด สิบ ถึงเกรด สิบสอง นั่นหมายความว่าในเกรด เก้า ค่ะ เด็กๆทุกคนจะเรียนคล้ายๆกัน เพื่อปรับพื้นฐานทั่วไปในแต่ละวิชา ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เกรด สิบ ถึงเกรด สิบสอง และเพื่อจบการศึกษานะคะ เช่น เกรด เก้า ค่ะ เด็กๆจะเรียนวิชาหลัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้า วิชาใน แปด วิชา ส่วนอีก สาม วิชาจะเป็นวิชาเลือกที่เด็กๆสามารถเลือกเรียนได้ตามความชอบเลยนะคะ พอขึ้นเกรด สิบ ค่ะ เด็กๆก็จะเริ่มเลือกเส้นทางเดินของวิชาของตัวเอง เหมือนที่คุณแม่ยกตัวอย่างวิชาคณิตศาสตร์ไปสักครู่ ว่าเขาจะเลือกเส้นทางสีอะไรในการเรียน math ของเขา ซึ่งเด็กๆจะถูกประเมินจากครูในระดับเกรด เก้า ค่ะ จากผลการเรียนและ talent ของเด็กเอง ว่าเขาเหมาะสมที่จะเรียน math ในแบบไหน ซึ่งก็หมายความว่าการเรียน math ของเขาในระดับเกรด สิบ ถึงเกรด สิบสอง ก็จะได้เรียนกับเพื่อนๆที่อยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ต้องถูกกดดันจากเพื่อนที่เรียนเก่งกว่า เพราะแต่ละเส้นทาง หลักสูตร หนังสือรวมไปถึงข้อสอบก็จะคนละชุดกันกับเส้นทางสีอื่นๆ ซึ่งคุณแม่ว่ามันดีตรงนี้ล่ะค่ะ เด็กๆเองก็ไม่ต้องไปเครียดกับการเรียนมาก หรือต้องขวนขวายไปหาเรียนพิเศษเพิ่มเติม เพื่อต้องการให้ทันเพื่อน หรือไปสอบแข่งกับไอ้พวกที่มันเก่งแมท นี่แหละค่ะที่คุณแม่หมายความว่าหลักสูตรที่เนี่ยมันทำให้เด็กเรียนสบาย ไม่ต้องเครียด เป็นการเรียนเพื่อแข่งกับตัวเอง ไม่ต้องแข่งกับใคร พอขึ้นเกรด สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าวิชาหลักที่ต้องเรียนจะลดลงเหลือแค่ สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิชาเลือกจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ วิชา ซึ่งเด็กๆสามารถเลือกเองได้ เช่น วิชาฟิสิกส์ ไบโอ หรือ chemistry ก็จะกลายเป็นวิชาเลือกไปโดยปริยาย ถ้าเรารู้ว่าเราเลือกเรียนในระดับ college หรือมหาวิทยาลัย โดยไม่ต้องใช้ bio เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกเรียน bio ค่ะ ซึ่งคุณแม่ว่ามันดีตรงนี้ที่เราไม่ต้องไปเสียเวลากับวิชาที่มันไม่ใช่สำหรับเรา เมื่อถึงเกรด สิบสอง ค่ะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าวิชาหลักจะเหลือแค่วิชาเดียวคือภาษาอังกฤษ ส่วนที่เหลืออีก เจ็ด วิชามันเป็นวิชาที่เราเลือก เราสามารถเลือกในวิชาที่เราชอบและอยากเรียน และจะใช้เกรดเพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยเท่านั้น และที่สำคัญก็คือ หากวิชาไหนที่เราอยากเรียน เราถนัดและเราชอบ เราสามารถเลือกที่จะดึงมาเรียนก่อนได้ เช่นเด็กบางคนค่ะที่เก่งอาร์ตมากๆ ก็สามารถเลือกเรียนอาร์ต สิบสอง ได้ในขณะที่ตัวเองยังเรียนแค่เกรด สิบเอ็ด ซึ่งมันทำให้เด็กที่มี talent ในด้านนั้นๆ ไม่เบื่อที่จะต้องมารอเรียนตามขั้นบันได โดยที่เขาไม่มีความสุข เพราะทักษะของพวกเขานั้นไปไกลกว่านั้นมากแล้วค่ะ คุยให้ฟังมากันพักใหญ่แล้วนะคะ อี พี นี้ค่อนข้างยาวสักหน่อยนะคะ แต่อยากให้ติดตามกันจนจบค่ะ เพราะอยากให้ข้อมูลไว้เผื่อผู้ปกครองบ้านไหนอยากจะส่งลูกมาเรียนที่วิกตอเรีย จะได้มีข้อมูลไว้พิจารณานะคะ เราไปต่อกันเลยค่ะ อย่างที่คุณแม่แจ้งไว้นะคะว่าการจบ high school ที่นี่ใช้วิธีการเก็บเครดิตให้ครบภายใน สาม ชั้นปี โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับ จี พี เอ ขอแค่เราสนใจในวิชาที่ตนเองต้องการเลือกที่จะยื่นเข้ามหาวิทยาลัย โดยมีคะแนนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น ห้าสิบสอง เครดิต จาก requirement credit และ ยี่สิบแปด เครดิต รวมแล้วเป็น แปดสิบ เครดิต ที่ต้องจบการศึกษานะคะ จากตารางด้านขวามือค่ะ เป็นตัวอย่างจริงที่คุณแม่ทำไว้ ให้พี่สแตมในการเลือกวิชาเรียนในแต่ละชั้นปีนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ราคาในการสื่อสารกับลูก ในขณะตอนนั้นคุณแม่ยังอยู่ที่เมืองไทย ซึ่งคุณแม่ว่าการเรียนแบบนี้จะช่วยทำให้เด็กๆได้รู้จักการวางแผน และมุ่งมั่นในเส้นทางที่เขาได้เลือกเอง ไม่ใช่หลักสูตรเป็นคนเลือกให้เขาเดิน ซึ่งเด็กแต่ละคนมีเส้นทางเดินที่ไม่เหมือนกันซะทุกเรื่องนะคะ เช่นในตารางค่ะ คุณแม่ได้คอมเมนต์ไว้ให้ลูกว่า Anatomy สิบสอง ไม่ต้องเรียนก็ได้ครับ เพราะหนูเก็บ Science Credit ครบแล้ว หรือถ้าอยากเรียนก็เลือกเป็น Elective ไปเลยครับ นั่นคือคำแนะนำของคุณแม่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ลูกจะต้องเลือกเส้นทางในชีวิตของลูกเอง และเขาก็จะเป็นคนเลือกวิชาของเขาเองนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่า college กันบ้างนะคะ จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าวิธีการ ออของที่นี่นะคะไม่มีการสอบเข้า ไม่มี O-NET ไม่มี A-NET ไม่ได้เอา จี พี เอ มาพิจารณาเพื่อคัดเด็กเข้านะคะ แต่เขาจะแบ่ง entry requirement คร่าวๆตามนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยหรือ college ก็จะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไป แต่ส่วนมากก็จะประกอบไปคล้ายๆกันนะคะว่ามีหนึ่งค่ะหนึ่ง English requirement ค่ะ ถ้าเราไม่ได้จบ High School จาก บี ซี หรือมาจากประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอน ก็ต้องใช้ผลการสอบ ไอ เอลส์ แทนนะคะ สอง ก็คือ requirement ตาม subject ต่างๆ ที่คณะแต่ละคณะต้องการต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งคุณแม่บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่ทุกวิชาค่ะ เป็นบางวิชาเท่านั้นนะคะ สาม ก็คือพวก portfolio resume ต่างๆ เป็นประวัติส่วนตัวหรือผลงานที่เกี่ยวข้องกับคณะนั้นๆ เพื่อจะบ่งบอกถึงทักษะหรือว่า skill ต่างๆของเด็กๆ ที่จะเข้าเรียนในคณะนั้น เพื่อให้เขาได้พิจารณานะคะ สุดท้ายจะเป็น additional requirement บางคณะบางมหาวิทยาลัยก็จะมีไม่เหมือนกัน เช่นอาจจะมี live interview หรือจะมี creative test เป็นต้นค่ะ วันนี้คุณแม่เลยขอยกตัวอย่าง entry requirement ของบาง college หรือมหาวิทยาลัยมาให้ดูกันนะคะ เริ่มกันที่สายอาชีพก่อนเลยค่ะ ก็คือ Van Arts หรือ Vancouver Institute of Media Arts นะคะ ซึ่งเป็น college ที่ได้รับความนิยมมากในสาย Media Arts หรือ Game Design Animation หรือ Visual Effect Film หรือการสร้างภาพยนตร์ต่างๆ คุณแม่ยกมาให้ดูกัน สาม คณะกันเลยค่ะ ซึ่งเขาต้องการ English Requirement Letter of Intent นะคะ Transcript Resume และก็ Portfolio ตามความเหมาะสมในแต่ละคณะ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันเลยค่ะ ตัวอย่างต่อมาก็คือคณะ Landscape Architecture ของทาง ยู บี ซี หรือว่า University of British Columbia นะคะ ซึ่งเขาต้องการแค่เกรดของ สี่ วิชาค่ะ คือ English Geo สิบสอง หรือ History สิบสอง P C A L สิบเอ็ด หรือ Foundation Math สิบสอง หรือ Physics สิบเอ็ด หรือ Physics สิบสอง คุณแม่ขอย้ำนะคะว่าเขาใช้คำว่าหรือค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะยื่นเข้าคณะนี้ แล้วเราเรียน Geo สิบสอง ไปแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องเรียน History สิบสอง ก็ได้ หรือยื่นแค่วิชาใดวิชาหนึ่งก็ได้ จากนั้น ยู บี ซี ก็จะมีพิเศษอีกอย่างก็คือ Creative Test Video Interview และก็ Resume ค่ะ ในขณะที่มหาอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งในคณะเดียวกันนะคะ ก็จะมี requirement ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น University of Guelph นะคะ ก็จะมีแค่ English requirement และก็ ห้า วิชาที่เราเลือกได้ ว่าเราจะยื่นวิชาไหนตาม list of subject ที่เขากำหนดมาให้ ซึ่งปกติเราก็จะต้องเลือกวิชาที่เราได้ A นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับทักษะที่คณะนั้นต้องการค่ะ และนั่นก็เป็นเพียงตัวอย่างบางตัวอย่างนะคะ ที่คุณแม่นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการเรียนมหาวิทยาลัยและ college ของที่นี่ในฐานะเด็กอินเตอร์นั้น ราคาค่อนข้างแพงถึงแพงมากเลยค่ะ อย่างเรียน สี่ ปีปตรีเนี่ย เราต้องเตรียมเงินไว้ประมาณ ห้าถึงหก ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่คุณแม่ทำไมต้องดั้นด้นมาอยู่กับลูกที่แคนาดา ก็เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการเรียนในอัตราเด็ก local ที่นี่ ซึ่งจะถูกมากกว่านะคะ มากกว่า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เอาไว้ อี พี ถัดไปคุณแม่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องราวของคุณแม่ว่ามาถึงวันนี้ได้ยังไงต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่ต้องเตรียมให้ลูกคนหนึ่งที่จะเข้าสู่ International Student Program ค่ะ คุณแม่เอาของจริงมาให้ดูกันเลยนะคะ การส่งลูกมาเรียนที่นี่ในฐานะเด็กอินเตอร์ค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ สี่ หมวดนะคะ โดยรวมแล้วก็จะประมาณ หกแสน บาท ค่ารวมค่ากิน ค่าอยู่ ค่าดูแล ค่าประกันสุขภาพ ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่ใน หกแสน บาทนี้ แค่ยังไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบิน เอกสารการเข้าเมืองต่างๆ และค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเด็กๆ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกเราใช้เงินมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ถ้าเราจะเจาะลึกลงไปนะคะ ก็จะเห็นว่าค่า tuition fee หรือค่าเล่าเรียนนั้นแค่ สามแสน กว่าบาทเองค่ะ ซึ่งถูกมากถ้าเทียบกับโรงเรียน International ที่เมืองไทยนะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นค่า hosting ซึ่ง host family ที่เข้าร่วมโปรแกรมนั้นก็จะถูกคัดสรรมาอย่างดี qualify มาแล้ว ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็อุ่นใจได้เลยค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าค่าใช้จ่าย หกแสน บาทต่อปีสำหรับนักเรียนหนึ่งคนที่มาเรียนที่ประเทศแคนาดานั้นก็ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ แต่เมื่อเทียบกับ Inter School ที่เมืองไทยแล้วแล้วก็ราคาต่างกันมากเลยค่ะ นี่ยังไม่ได้รวมค่ากินค่าอยู่นะคะ ค่าอาหารการกินของเด็กๆ ค่ายูนิฟอร์ม ค่าแต่งตัว ค่าหนังสือหนังหา อีกหลายๆส่วนรวมก็ไม่น่าต่ำกว่า เจ็ดแสน หรือ หนึ่งล้านบาทนะคะ หรือบางโรงเรียนก็อาจจะมากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ หกแสน บาทที่มาเรียนที่ประเทศแคนาดา เด็กๆจะได้อะไรมากกว่าการศึกษาค่ะ เด็กๆจะได้เรื่องของการใช้ชีวิต การช่วยเหลือตัวเองนะคะ รวมถึงการวางแผน การ organize ชีวิตประจำวัน รวมความรับผิดชอบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเด็กได้เรียนรู้ นั่นคือสิ่งที่ ไม่สามารถแปลเป็นเงินได้เลยนะคะ ถ้าเทียบกับ หนึ่ง ล้านบาทที่ต้องจ่ายที่ International School ที่เมืองไทย กับส่งลูกมาเรียนที่ประเทศแคนาดากับได้ประสบการณ์มากมายอย่างนี้ ต้องลองเปรียบเทียบกันดูแล้วล่ะค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น อยากจะให้ลูกเราไปในทิศทางไหน เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่คุณแม่เตรียมมาในวันนี้นะคะ เอ่อ ใน อี พี ถัดๆไปคุณแม่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าชีวิตของเด็กๆ การใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศแคนาดานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย